แต่ละมื้อหลังเลิกงาน สิรู้ติ สิเฮ็ดอิหยัง เล่นกับหมา เล่นกับแมว ปั่นจักรยานไปหั้นมานี่ ท่าแค่สิบสองมื้อในปีหนึ่ง มื้อเงินเดือนออก ขายเบิดอยู่บ่ครับบัดนี้
มื้อนี้บ่เบิดดอกลูกเพราะว่ายังหลายมื้ออยู่
อ๋อ
ขายไปเรื่อยๆ
ครับ ผมอาจจะอยู่ในโลกนี้มาตั้ง สามสิบ ปี คิดว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมาเป็นเวลาที่น่าเสียดายซะจริงๆ อยากจะใช้เวลาที่เหลืออีกไม่รู้จะนานเท่าไหร่ ที่ผ่านมาของการใช้ชีวิต กับที่เหลืออยู่ อะไรมากกว่าหรือน้อยกว่ากันแน่ มันคงเป็นความอึดอัดของชีวิต ที่เราเองอยากจะทำอะไรใหม่ๆ อยากจะค้นหาอะไรใหม่ๆ อยากจะพูดคุยกับผู้คนที่ไม่รู้จัก อยากจะตื่นมาในสถานที่ที่ไม่รู้จัก เหตุผลที่ผมต้องเลือกเดิน เพราะมันจะทำให้เราได้มองสิ่งรอบตัวเราช้าลง แล้วก็ใส่ใจคิดวิเคราะห์กับมันให้มากขึ้น อย่างเร็วผมก็แค่ปั่นจักรยาน การได้คุยกับคนที่เราไม่เคยคุยด้วย นั่นเป็นการเปิดโลกใหม่ๆ บัง โรตีแหน่ เอาบ่หวาน เฮ็ดไว้แล้วแผ่นหนึ่งเอาอยู่บ่ จับใส่ถุงให้เลย ก็ยังว่าบ่เอา เฮ็ดใหม่ เอาบ่หวาน เออ เข้าใจแล้วเนาะบาดนี้ โอ้ย ซ้ำสิเว้ากันรู้เรื่องครับ คนเราใช้เวลาส่วนใหญ่ในการหาเงิน ซึ่งมันก็เป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวัน ซึ่งมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นเรื่องหลักของสังคมในยุคนี้ แต่ก็ยังมีเรื่องราวมากมายที่เรายังไม่ได้ทำ และก็ควรจะออกไปทำมัน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณที่รับชมครับ